ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาทำต้มยำเล้งค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดรากผักชีค่ะ หัวหอม และคนอรสต้มยำ2ก้อนค่ะ วันนี้จะต้มใส่เห็ดแชมปิญองค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กระดูกเล้งไปเลยค่ะเพื่อนๆ สดน้ำร้อนๆ กระดูกเล้งที่นี่เขาเนื้อจะเยอะค่ะเนื้อเยอะมาก เราจะต้มให้เปื่อย สดน้ำร้อนๆแทะกระดูกค่ะ จากนั้นเราก็จะรอให้เขาเดือดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า วันนี้ทำต้มยำกระดูกเล้งค่ะ เราก็จะเคี่ยวให้กระดูกเล้งเขาเปื่อยก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะซ้อนฟองออกนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆหลังจากเราเคี่ยวเล้งมาได้สักพักแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดแชมปิญองเลยค่ะ เรายังไม่ได้ปรุงรสนะคะเดี๋ยวเราก็มาปรุงกันเลยค่ะเราใส่เห็ดไปก่อนค่ะเพื่อนๆ เห็ดแชมปิญองนี่เขาจะอร่อยมากเลยค่ะ ทำเป็นผักสลัดก็ได้ ปนกับสลัดก็ได้อร่อยมากค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมรสเลยค่ะวันนี้ใช้น้ำมะขามค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็เติมด้วยน้ำปลาจ้า เท่าๆกันค่ะ ต่อด้วยผงนัวจ้า เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาชิมเลยค่ะ แซ่บมากค่ะเพื่อนๆ ขอบอกเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการรสเข้มกว่านี้เพื่อนๆก็เติมมะนาวนะคะ บีบมะนาวก่อนทานค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เห็ดเขาสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกันอีกทีจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเติมต้นหอมผักชีไปเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า เล้งต้มยำใส่เห็ดแชมเปญยองของเราก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ